สัมมาสัมพุทธ,ธสัมสังฆาตาสังฆเตถเมสัมมาเทเสสีปานินังสังสารังสังวิคาเตติสัมพุธทธันตังนะมามิหังเทวดายืนบนอากาศรัศมีสว่างสวยพูดกับพระราชกุมารสาลิว่าคนแก่ชรลากินยาทิพโอสถนี้หน้าแกจะกลับเป็นหน้าหนุ่ม ผมอกจะกลับดําหัวล้านผมจะขึ้นหนังเหี่ยวย่นจะเต่งตึงแก้สารพัดโรคคนใดมีโรคคนนั้นย่อมดูไม่สวยงามคนที่มีทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของมากแต่จะสู้คนไม่มีโรคไม่ได้คนปราศจากโกาครคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคนนั้นย่อมงาม ในที่ทั้งปวงคนไม่มีโรคนั่นแหละเป็นลาบอย่างยิ่งคนมีโรคย่อมเสื่อมจากลาบทั้งปวง